เจ็ด ภาวะแทรกซ้อนของโรคไตมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะก็คือโรคเกาต์ค่ะ เกาต์เนี่ยนะคะเป็นทั้งต้นเหตุของโรคไต แล้วโรคไตเองก็เป็นต้นเหตุของเกาต์ได้เช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากว่าเกาต์เนี่ยนะคะก็คือการที่เรามีกรดยูริกสูงมากในกระแสเลือด อันนี้ไตเนี่ยมีหน้าที่ที่จะกรองของเสียส่วนเกินเหล่านั้นนะคะออกจากร่างกาย แต่ไตเสื่อมค่ะเป็นโรคไต เพราะนั้นกรดยูริกเนี่ยก็เลยคั่งค้างอยู่ในร่างกายเราเยอะ พอคั่งค้างในร่างกายเราเยอะก็ไปเกาะตามข้อต่างๆค่ะ ก็เลยกลายเป็นโรคเกาต์นั่นเอง ภาวะแทรกซ้อนที่สองนะคะก็คือ anemia anemia ก็คือโลหิตจาง เนื่องจากว่าไตเนี่ยนะคะเขาจะต้องผลิตฮอร์โมนตัวหนึ่งนะคะที่ชื่อ อี พี โอ ฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เข้าไปกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดงค่ะ เนื่องจากไตเสื่อมเนี่ยนะคะเขาจะไม่ผลิตฮอร์โมนที่ว่านี้นะคะไปกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดงนะคะ ก็ทำให้เม็ดเลือดแดงเราเนี่ยน้อยลงน้อยลงทำให้เกิดโลหิตจางนั่นเองนะคะ ภาวะแทรกซ้อนที่สามเนี่ยก็คือเป็น metabolic acidosis นะคะ ก็คือเป็นภาวะที่ร่างกายเราเนี่ยเสียสมดุลเรื่องกรดด่างในสารน้ำในร่างกายในเลือด ซึ่งส่วนมากแล้วจะมีกรดมากกว่าปกติ คือเวลาที่ร่างกายเรามีกรดมากเนี่ยนะคะ ปรับสมดุลไม่ได้จากเรื่องว่าไตเสื่อมเนี่ยก็จะมีอาการต่างๆมากมายนะคะ เรื่องหัวใจเต้นเร็วเอยมีสับสน มีท้องไส้ปั่นป่วน คลื่นไส้อาเจียน เหนื่อยอ่อนเพลียอย่างเงี้ย ภาวะแทรกซ้อนที่สี่เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องโรคกระดูกและฟอสฟอรัสสูงค่ะ ไตเนี่ยมีหน้าที่ที่จะปรับสมดุลนะคะ เรื่องเกี่ยวกับแร่ธาตุต่างๆใช่ไหมคะ คราวนี้เนี่ยพอไตเสื่อมเขาก็เลยปรับสมดุลเรื่องฟอสฟอรัสไม่ได้ ฟอสฟอรัสเนี่ยก็เลยจะมีการสะสมคั่งค้างอยู่ในเลือด แล้วเมื่อฟอสฟอรัสสูงในเลือด ร่างกายเนี่ยก็จะอัตโนมัติเลยดึงแคลเซียมมาจากกระดูกค่ะ เพื่อมาจับคู่กับฟอสฟอรัสที่เกินอยู่ในเลือดของเรานะคะ คราวนี้พอแคลเซียมถูกดึงมาจากกระดูกก็เกิดกระดูกพรุนนะคะ ภาวะแทรกซ้อนที่ห้านี่ก็คือโรคหัวใจค่ะ ไตเนี่ยก็คือจะต้องกรองของเสียออกจากเลือด และไตเนี่ยยังทำหน้าที่ในการคุมสมดุลเรื่องความดันโลหิต พอไตเสื่อมไม่สามารถที่จะควบคุมเรื่องความดันได้นะคะ ก็จะทำให้เกิดภาวะความดันสูงของหัวใจนะ แล้วก็ความที่ไตเสื่อมแล้วไม่สามารถจะกรองของเสียออกจากเลือดได้หมดนะคะ ก็จะเหลือของเสียค้างๆอยู่ในเลือดเยอะ หัวใจเนี่ย ทั้งความดันสูง ทั้งมีของเสียนะคะ อยู่ในกระแสเลือด ทำให้หัวใจทำงานหนักมาก แล้วก็เลยเกิดโรคหัวใจนั่นเอง ภาวะที่ หก นี่คือภาวะ high potassium นะคะ หรือเขาเรียก hyperkalemia นะคะ โพแทสเซียมเนี่ยมันคือแร่ธาตุชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่ถ้ามีเยอะเกินในกระแสเลือดไตเนี่ยก็จะมีหน้าที่ขับทิ้งทางปัสสาวะ เมื่อโพแทสเซียมเกิดมีเกิน เพราะว่าไตไม่สามารถขับทิ้งได้เนี่ยก็เลยจะมีภาวะที่หัวใจเต้นผิดปกติได้ หรือหัวใจวายและเสียชีวิตได้ ภาวะแทรกซ้อนที่เจ็ดนะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องการมีของเหลว เยอะเกินในร่างกายนะคะ แล้วก็เลยเกิดการบวมขึ้นมานั่นเองนะคะ ไตเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องปรับสมดุลเรื่องน้ำนะคะ แต่พอไตเสื่อมนะคะ โดยเฉพาะระยะสี่ระยะห้าเนี่ยที่มีการปัสสาวะยากปัสสาวะขัดไม่ค่อยจะมีการปัสสาวะแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเกิดน้ำเนี่ยคั่งค้างอยู่ในร่างกายนะคะ โดยเฉพาะอยู่ในที่หัวใจและปอด แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมปอดอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ถ้ามีอะไรอยากปรึกษาโปรบีก็แอดไลน์มาปรึกษาได้นะคะ ไลน์เครื่องหมาย at sign แล้วก็ gelhappy ก็เขียนมาคุยกับโปรบีได้ ถ้าใครคิดว่าข้อมูลวันนี้นะคะ เป็นประโยชน์นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้บีด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้โปรบีไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย